สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้มาต่อนกคอนบ่ายนะครับกับป๋านะครับหลังจากไปเยี่ยมค่ายมาแล้วนะครับ
รอบน้อง รอบน้องรอบน้อง
เนาะครับ นี่นะครับป๋าเอาสวัสดีครับผม
อะไรครับผม
เอาหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย นะครับทีมงาน ต่อนกแล้วก็ซิดเบ็ดนะครับนู่นไปแล้วครับผมตกปลา <laughs> เอาคนพลุกพล่านเนาะป๋าเนาะตรงนี้นะครับมันเป็นแหล่งที่
มองว่าหากิน
หาอยู่หากินครับพี่น้องครับ
น้องน้ำน้องน้ำ
คนก็ ไม่ไกลหนองเนาะป๋าเนาะ นกก็ไม่ไกลหนองเหมือนกัน
แม่น
เมื่อวานนี่ได้1 แต้ม
เทียบ
ตรงไหนนะเมื่อวานนี่
ทิศทางเลยนั่นใช่ทิศทางเลยเลย
ครับ ครับผมติดถนนเลยเนาะครับผมแล้วก็
แม่น
น่าจะเจอของดีใช่ไหมนี่พาชวนมาอีกที่เดิมนี่
<laughs>
น่าจะเนาะป๋าเนาะ
อาจจะ
แน่นะครับผมมีซุ่มนะครับมีซุ่ม
นกมันหลายนกมันหลาย
<laughs> ชวนบอกว่าไปอาจารย์จะพาไปตรงนี้ว่าอย่างนั้นนะครับผมอ๋อ
ว่านี่มันต่อได้หลายคนเลยอาจารย์คันเขามาวันเสาร์วันอาทิตย์ต่อได้หลายคนเดียว มันดิ ยาวไปพุ่นเลยท่านนี่ก็ดิ
ครับ เต็มถนนรอบหนองน้ำไปเลยเนาะ
ยาว แม่นแม่น
อูอย่างนี้ก็
มันนกมันหลายที
ยังไงเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเยอะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ <laughs> เยอะไม่ใช่ว่าเยอะแต่เมื่อวานวันนี้ไม่มีนี่
แม่น
ยุ่งเลยนี่ฮะ
แม่นนี่นี่
ยังไง
ผมมาเมื่อมาก่อนมาเทียม
อ่า
โลกหลายหลายมาว่านเม็ด
อ่า อ่า
แต่ว่ามื้อมามื้อนี้อาจจะหลายก็ได้
อ้าวเหรอ
แม่น
มันอาจจะข้ามไปกินไปเรื่อยๆแหละครับนกเนาะหาอยู่หากินเหมือนคนนี่แหละเป็นตอนนกก็ยังไม่อยู่ที่เดิมเนาะป่าเนาะ
แม่น ครับ
ครับผมโอเคครับ พวกผมก็เพิ่งพางพระเนียดเสร็จพอดีนะครับผม ยังไงแต่ว่าวันนี้ทำไมลมยังป่า
เดี๋ยวก็เศร้า
ฝั่งนั้นไปไม่ได้ครับคนเลี้ยงควายเนาะป่าเนาะ
ค่าน้ำค่าน้ำ
<laughs> ครับผมโอเคครับขออนุญาตลุยงานครับ เหยียบแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห ครับ ขอนในครับ นึกว่า ไม่เหยียบครับผม เปิดดูคลิปแล้วค่อยเห็นนะครับว่า เหยียบนะครับผมโอ้นะครับผล กระจุยกระจายครับ เจ้าสองวันนี้ ทำการ ปลดล็อกให้ครับ หลังจาก ไม่ได้ตัวนะครับมา นานนะครับ <laughs> โอเคครับผมช่วงนี้ กินยากเหลือเกินครับ ต้องได้ใช้นกต่อ กับนกใหม่ๆนี่ นะครับ บอกเลยว่ายากสุดๆโอเคครับ เดี๋ยวลงมาดู น่าจะเป็นนกเสียงเล็กครับ คูไม่นานครับแล้วก็โดดลงเลยครับ ลอยละ ครับผมเสียงเล็กครับนก ออกมาดูตัวครับพี่น้องครับติดไมค์ บางคนบอกว่าผมเปิดเทปนะครับผม <laughs> ผมจะเปิดเทปยังไงครับผมใช้ไมค์นะครับนี่เห็นไหม นะครับใช้ไมค์ติดใต้พเนียดนะครับไม่ใช่ใช้ไมค์ไม่ใช่เปิดเทปเอานะครับ <laughs> ครับก็มาดูตัวครับนกตัวเล็กๆครับ โซนเนี้ยป๋าหำได้ไปเมื่อวานนี้ ก็ตัวเล็กครับพี่น้องครับนะ โอ้เจ้าสองกินหอยครับ นะ เก็บหอยให้กินครับผมหอยทุ่งนา นะ ดูครับเนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวออกมาดูตัวครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูตัวครับพี่น้องครับ นกตัวเล็กครับพี่น้องครับ นกโซนตัวเล็กแต่ว่าดูครับแข้งโอ้โห ครับแข้งใหญ่มากครับพี่น้องครับ ดู นิ้วใหญ่แข้งใหญ่ครับพี่น้องครับ แต่นกตัวเล็กเหมือนปลาหำนะครับได้เมื่อวานนี้ นะครับผม เนี่ย ลายเม็ดคอครับนกใหม่อย่างนี้แหละ ครับก็จะ ขาดแว่นนะครับขาดแว่นอย่างเงี้ยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับนกใหม่ดูง่ายๆเลยครับผม นี่ วิธีการดูนกใหม่เนาะแล้วก็ขนครับ แตกนะครับน่าจะมีคารุมกับนกตัวนี้ นะมีขัดล่างอยู่ครับนิดๆนะ โอเคครับผม มาแล้วครับผมสำหรับเจ้าสองวันนี้นะครับผม1 แต้มครับผมมาเล่นไม่นานครับนก หน้านี้นกเล่นไม่ค่อยเยอะครับพี่น้องครับเล่นกันนิดๆขันโยนเข้าแล้วก็คูแค่คำสองคำ นะครับก็ โดดเลยครับผมเนาะเลยไม่รู้ว่า ยังไงครับผมเอามาแล้วครับผมเอาเป็นไงป๋า วันนี้เจ้าหวานเป็นไง
บ่นั่นบ่ได้
เอาละมันจะเต็มบ้านเต็มช่องแล้วนะไม่มีที่จะขังแล้ว
โอ้ย เขาเสียเที่ยวบ่ได้ เที่ยวบินเข้าบินออกกันไหม
ไม่เหยียบ
แม่นเที่ยว้คู่เที่ยวออกเที่ยวคู่เที่ยวออกบ้านนกตัวนี้เก่งอยู่
โอ ย ครับ
เที่ยวหวานมันอ่อนบ่
ถ้าเอาเจ้าเจ๊กเท่ามาเรียบร้อย
อ่อนนะ แม่น
ครับผม
ทุ่มทางต่อทางใส่กัน
ก็ให้มันพักหน่อยเจ๊กเท่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ครับ
พัก1 วันนะครับผม เนาะก็เลี้ยงวัวมันเลี้ยงควายเหมือนเดิมเนาะพรุ่งนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ประมาณจากเที่ยงเหมือนเดิมอีกแหละ
ยังให้ก่อนนะ
ครับผมเนาะ
ซึ่งไม่เรียนค้อนนั้นนั่นค้อนนั้น ไม้กับค้อนเศร้า
เป็นไงป๋านกตัวไม่ใหญ่ป๋าได้ไป เมื่อวานก็ตัวเล็กๆเองนะครับ
เอ๊ะคือกันแดงยิ่งครึ่งอยู่นะ คือแดงกันแต่
ฮะ
มันคือแดงกัน
เนาะออกสีชมพูเลย
เสียงมัน หอดข้างหอดหัวสันหัวนอนเอา แม่มันบ่
ของแปลกไหมป๋า
อ่อนหรออาจารย์
ของแปลกไหม
บ่อ่อนหรอก ว่ามันถือตะเวนถึงมันคือแดงกันจังเลย
<laughs> เอาโอเคครับผมก็ พอได้ลุ้นกับเขาบ้างได้ กำขาล้วงตูดกับเขาบ้างครับพี่น้องครับ
โอ้แดงแดงคักแดงคัก
ฮะ
แดงคักอีหลี ถือตะเวนน้ำ
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับโอ้โหป๋าพามาบุกดงยังไงไม่รู้นะครับนี่
บ่ดงดอก
ฮะ
บ่ดงดอก
ไม่ดงเนาะ
รอน้ำนะ
แต่ว่าตรงนี้น้ำเนี่ยนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะป๋าพรุ่งนี้เนาะและอีก1 วันสำหรับผมนะครับ
ครับ
วันจันทร์ก็
เหมือนเดิมห้ามงานเหมือนเดิม
ทำงาน นะครับ เซียนเทนี่โทรหายิ่งกว่านั่นนะครับยิ่งกว่าคอลเซ็นเตอร์นะครับ
โอ้หลายหลายหลายนก
ครับ
หลายอีหลี
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับป๋าหำวันนี้ครับผมพรุ่งนี้เอาของจริงมานะป๋านะ
แม่น ครับครับ
จัดสวยๆจัดคารมเด็ดๆนะครับ
<laughs>
ให้ผมได้ชมนะครับผมไปก่อนครับป๋าสวัสดีครับ
นะครับ